ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงผีเจอคู่แข่งแย่งตัวของเมนเดสนะ โดยงานนี้ทางด้านของสื่อเยอรมนีเปิดเผยว่ามีอีก 3 สโมสรนอกเหนือจากแมนยูที่กำลังจับตาสถานการณ์ของนูโน่ เมนเดสแบ็กซ้ายของเปแอสเชนะ โดยสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานข่าวสถานการณ์ของฟูลแบ็กในวัย 22 ปีแบบต่อเนื่องก่อนหน้านี้เปิดเผยบอกว่าเมนเดสปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงและขอประเมินปัจจัยต่างๆจนถึงช่วงหน้าร้อนกลางปีนี้ทางด้านของฝั่งแมนยูเองก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ซึ่งคงได้ดำเนินการติดต่อไปหาตัวแทนนักเตะชาวโปรตุเกสในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อสอบถามรายละเอียดต่างๆในครั้งนี้อย่างไรก็ตามสถานการณ์สกายนะฮะเมืองเบียร์เนี่ยระบุได้ว่ามีอีก 3 สโมสรที่กำลังจับตามองเมนเดสเช่นเดียวกันแม้จะไม่ได้เปิดเผยชื่อแบบชัดเจนแต่ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของปีศาจแดงในครั้งนี้ โดยนอกจากนั้นเปแอสเชยังคงไม่ยอมแพ้ในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของเมนเดสแม้ว่าทางด้านของนักเตะปฏิเสธแบบต่อเนื่อง แต่ว่าทีมฝรั่งเศสเองนั้นก็พร้อมดำเนินการแบบเต็มที่ในครั้งนี้เช่นเดียวกันสัญญาของเมนเดสมีไปจนถึงกลางปี 2026 โดยสื่อเยอรมนีเชื่อได้เลยนะว่านักเตะเองนั้นคงจะไม่ย้ายทีมในช่วงเดือนนี้แต่จะรอพิจารณาและก็ตัดสินใจเรื่องของอนาคตหลังจากที่จบฤดูกาลนี้ในครั้งนี้ไปแล้วเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะใครจะได้ไปผีหรือว่าอีกทีมหนึ่งนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงปารีสเองนั้นปฏิเสธโมนาโกหวังจะยืมมูอานี่ตัดหน้าทุกทีมเช่นกันนะเมื่องานนี้ทางด้านของ PSG นะครับปฏิเสธข้อเสนอในการขอยืมตัวรักดานโกโรมูอานี่จากทางด้านของโมนาโกตามการรายงานข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยกองหน้าในวัย 16 ปีรายนี้กลายเป็นส่วนเกินของปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งสโมสรดังจากเมืองหลวงฝรั่งเศสกำลังมองหาทางปล่อยตัวมูอานี่ออกจากทางทีมในช่วงเดือนนี้และก็จะมีหลายสโมสรให้ความสนใจในครั้งนี้ ล่าสุดนั้นทางด้านของเตเรฟุชนะครับเปิดเผยได้ว่าโมนาโกเองนั้นได้ส่งตัวแทนติดต่อเปแอสเชเกี่ยวกับโอกาสในการยืมกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสไปใช้งานแต่ว่าฝ่ายหลังเนี่ยกลับปฏิเสธข้อเสนอจากฝ่ายแรกไปไม่มีเงื่อนไขในการเซ็นสัญญาถาวรในครั้งนี้ไปซะอย่างนั้นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการจะขายกองหน้าในวัย 26 ปีออกจากทางทีมทันทีแต่สื่อยักษ์ใหญ่ของเลกิฟเชื่อว่าเปแอสเชพร้อมจะเจรจาในรูปแบบยืมตัวหากว่ามีเงื่อนไขในการซื้อขาดในครั้งนี้แนบมาด้วยนะโดยเขาได้บอกว่าอยู่ที่โมนาโกก็แล้วกันว่าจะปรับปรุงข้อเสนอหรือไม่ทางด้านของมูอานี่ได้รับความสนใจจากสโมสรต่างๆอาทิเช่นอาร์เซนอลวิลล่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแอร์บาเรซิกและก็เอซีมิลานรวมถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ในครั้งนี้โดยคาดการณ์กันว่านะฮะจะมีทีมที่เข้าหามูอานี่ในเร็ววันนี้หลังจากเกมล่าสุดซึ่งทางด้านของเปแอสเช ชนะโมนาโกเป็นต่อ0บนเวทีโทรเฟ่เดอะชองส์ กองหน้าไว้สปารนี้ไม่มีชื่อใช้งานกันอีกครั้งในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผีแค่ทำใจแค่ปล่อยนะฮะยืมถอนทุนคืนแอนโทนีนั้นมันค่อนข้างจะยากนะโดยการนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองจะพิจารณาทุกข้อเสนอที่ส่งถึงแอนโทนีปีกชาวบราซิลในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้และก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องปล่อยยืมตัวโดยทางด้านของฝั่งสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่าแอนโทนีทำท่าว่าจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโรเบน อาโมริมเฮดโค้ชคนใหม่เช่นกันดังนั้นแมนยูจะพิจารณาทุกข้อเสนอที่ส่งมาในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้โดยตามการรายงานข่าวระบุนะว่ามีหลายสโมสรที่ติดต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาแล้วประกอบด้วยสโมสรสเปนและก็กรีซเป็นการสอบถามความเป็นไปได้ในการที่จะขอยืมตัวแอนโทนีในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2024 โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทุนจ่ายหนักมากถึง 82 ล้านปอนด์ในการซื้อแอนโทนีมาจากทางด้านของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2022 และที่ผ่านมาผลงานของฟอร์มการเล่นยังคงไม่ใกล้เคียงกับค่าตัวที่จ่ายไปในครั้งนี้มากโขเลยนะโดยในฤดูกาล 2024 แอนโทนีนั้นก็ยังคงไม่ได้ลงตัวจริงเกมพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เลยทั้งช่วงเวลาของเอริก เทนฮาก รุด ฟานนิสเตลรอยและก็อาโมริมในยุคปัจจุบันในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสัญญาฉบับใหม่อามัดเหลือเป็นแค่ส่วนสุดท้ายในครั้งนี้ว่าจะยังไงดีนะเมื่องานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังดำเนินการในส่วนสุดท้ายเพื่อจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของอามัดเดียนโรซึ่งดาวรุ่งทีมชาติไอวอรี่โคสต์กำลังจะหมดสัญญาในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ ในช่วงจบซีซั่นนี้แม้ว่าสโมสรจะมีเงื่อนไขในการขยายออกไปอีก1ฤดูกาลแต่ว่าทางด้านของผีแดงเองต้องการจะตกลงสัญญาระยะยาวกับนักเตะในครั้งนี้ซะมากกว่านะ โดยช่วงที่ผ่านมามีการรายงานข่าวต่อเนื่องเกี่ยวกับทางด้านของสถานการณ์ของอามัดและก็ทางด้านของปีศาจแดงซึ่งบรรยากาศก็ถือว่าดูดีและก็ดำเนินการไปในทุกทิศทางที่ทุกฝ่ายต้องการในเวลานี้ล่าสุดนั้นฟาบริซิโอ โรมาโนเผยว่าทัพปีศาจแดงเองนั้นกำลังดำเนินการในส่วนสุดท้ายโดยตอนนี้ได้จัดการรายละเอียดปลีกย่อยเพื่อจะให้ขั้นตอนต่างๆนั้นลุล่วงไปได้ด้วยดีโดยทุกอย่างจึงอยู่ขึ้นอยู่กับเวลาโดยที่นักข่าวชาวบราซิเลียนเองก็มั่นใจว่าแมนยูเนี่ยกับทางด้านของอามัดเนี่ยจะสามารถทำข้อตกลง ในการที่จะต่อสัญญาระยะยาวได้สำเร็จลุล่วงอย่างแน่นอนและก็คงจะไม่มีบทสรุปที่ผิดแปลกไปจากนี้ซึ่งอามัดเองนั้นก็ก้าวมาเป็นการสำคัญกับทางด้านของทีมผีแดงยุคของบรูเบนอาโมริมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะทำประตูตามตีเสมอในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งทางด้านของผีแดงก็บุกไปเช้าลิเวอร์พูล 2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาแล้วยังไงไม่เว้นแม้คอบบี้ไมนูสื่อดังชี้แมนยูพร้อมจะขายทุกแข้งยกเว้นแค่2รายในครั้งนี้เท่านั้นเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางแมนยูเองนะฮะก็เตรียมที่จะ นักข่าวชื่อดังระบุเลยนะว่าแมนยูในยุคของบรูเบนอาโมริมนั้นพร้อมที่จะขายนักเตะหลายรายทิ้งไปไม่เว้นแม้แต่ทางด้านของคอบบี้เมนูโดยที่ทางด้านของมีขุนพลของ2ทีม2รายที่จะไม่ได้โดนลอยแพในครั้งนี้ โดยงานนี้แมนยูนะครับผมอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่หลังจากที่อาโมริมย้ายมาวางระบบใหม่ให้กับทีมแทนที่เอริกเทนฮากและทำให้สโมสรมีผลงานที่ตกต่ำกระทั่งล่าสุดนั้นหลังออกไปเสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาชนิดที่เกือบกำชัยไป 3-2 ก็ทำให้เป็นที่เชื่อกันว่ากุนซือชาวโปรตุเกสนั้นน่าจะค้นพบทีมดีที่สุดแล้วของเขาในครั้งนี้อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลที่ตลาดหน้าหนาวเปิดตัวแล้วผีแดงจึงตกเป็นข่าวหวังที่จะลดนักเตะบางรายที่ไม่มีแผนของอาโมริมทิ้งไปโดยเฉพาะมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าที่ฟอร์มตกอย่างหนักในเวลานี้ โดยต่อกรณีดังกล่าวเดวิดเออร์สตีนนักข่าวระดับแนวหน้าเปิดเผยบอกว่าผีแดงพร้อมจะขายนักเตะหลายรายแลกกับการรับทรัพย์โดยเขาเชื่อว่าแม้แต่เด็กปั้นของทีมอย่างเมนูเองก็มีสิทธิ์ที่จะโดนลอยแพในครั้งนี้เช่นเดียวกันแม้ว่ากองหน้าวัย 19 ปีรายนี้จะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจรวมทั้งในเกมล่าสุดที่แอนฟิลด์ในครั้งนี้ก็ตามทีซึ่งเออร์สตีนอธิบายว่าการขายนักเตะในอะคาเดมี่นั้นจะทำให้ทัพปีศาจแดงได้กำไรแบบเพียวๆสำหรับการนำมาคำนวณในการใช้จ่ายตามกฎทำกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกเหมือนในกรณีที่พวกเขาขายทั้งเมสันกรีนวูชและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่ทิ้งไปแล้วหากจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับแรดฟอร์ดโดยเฉพาะการขายบางทีมันอาจจะเป็นไปได้มากกว่าในช่วงซัมเมอร์และมันก็จะเป็นการได้กำไรแบบล้วนๆนะฮะจากที่ผมได้ยินมาเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่เออร์สตีนได้กล่าวทิ้งท้ายมันอาจจะเป็นไปได้ในกรณีเดียวกับคอบบี้เมนูเขามีสัญญาจนถึงปี 2027 และยังคงไม่มีข่าวในการต่อสัญญาฉบับใหม่นอกจากนี้นักข่าวชื่อดังก็เสริมบอกว่าอาโมริมเองนั้นเหมือนนักเตะ2รายที่อยู่ในแผนของเขาอย่างแน่นอนโดยอาโดกานาโชก็เช่นเดียวกันผมไม่คิดนะว่าจะมีใครรอดพ้นจากดังลิสต์โดนโละทิ้งแต่ว่ามีบางคนอย่างเช่นเรนนี่โยโร และก็อามัด ดิยันโรที่ผมคิดว่าพวกเขาเป็นนักเตะที่ทีมอื่นไม่สามารถจะแตะต้องได้สำหรับอโมริมแล้วผู้บริหารของแมนยูก็สนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ต่อการเปลี่ยนถ่ายสโมสรในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงชันครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ